กลับมาฮอดบ้านแล้วครับมาฮอดเอาแต่ใจฟาร์มแล้วบัดนี้ก็เลยมาเบิ่งบักม่วงเบาเจ้าของ เป็นหน่วยอยู่ครับ เป็นแต่ว่าบ่หลาย ก็เลยสิเก็บไปให้ อามมันกินกับแก้ว เป็นหน่วยอยู่ แต่ว่าปีนี้บ่ดกปานใด นะครับ พอได้กิน 3-4 คำแต่ว่าปีกายนี่มันเป็นดกพี่น้องครับ อันนี้ กระดกแต่ว่ากำลังเป็น เห็นบ่ครับ เห็นบ่ลูกเล็กๆกำลังขึ้น เยอะอยู่นะครับแต่ว่า ก็จะบ่ค่อยดกปานใด ได้หลายคำอยู่ เก็บไปครับ กับโมด ต้นนี้มีบ่ ต้นนี้บักม่วงหยัง โอ้ต้นนี้ดกอยู่พี่น้องครับ ต้นนี้ดกอยู่ ติดลูกดกอยู่ครับแต่ว่า อันนี้คือมะม่วงเบา นะครับ อันนี้มะม่วงยังติดบ้าง อันนี้กำลังจะเป็นดอก อันนี้ว่าติดบ่ อันนี้ว่ามีหน่วย ครับ ต้นไม้ก็กำลังสูง ไผ่บ่ได้สางเลยแต่ว่าน้ำมันนี้บกแล้ว นะครับ ต้นยางนาขอบก็ขึ้นหลายอยู่ ยังแหน่บ่ยังแหน่สร้างหัวมัน โอ้ยอยากสาปลาเด้ ได้อิ่มหนึ่ง เพิ่งดีกันนะมีอีกบ่ ลูกมันยังไม่ใหญ่ครับ ฮึบฮึบ หมดแล้ว <laughs> เอาไปกินนี่หรอกครับ โอ้ยอยากได้เลื่อยหน่อยเด้ เลื่อยแบบ ชาร์จแบต อันนี้เป็นน้ำอยู่ในคลองครับ ถ้าแบบว่าปลูกแล้วก็มาหดน้ำแล้วก็เสียยาวเรื่อยๆก็สิงามกว่านี้อยู่ครับพี่น้อง อันนี้ก็ปลูกไว้ตามมีตามเกิด แต่ว่าน้ำงามอยู่ เห็นพี่น้องเห็นน้ำปะ แต่ว่าตรงนี้ สงสัยจะได้ เอารถมา ตักขึ้น โอเคครับได้แล้ว ภารกิจคือมาเอามะม่วงเบา นะครับ ต้นมะพร้าวก็เป็นหลายต้นอยู่ โอเคครับ แม่กล้วยหนูแม่ แต่มาดักแท้ โอเคครับพี่น้อง